ต้อนรับเทศกาลตรุษจีน เอ็มแรปขอมาแจกสูตรอาลัวปลามงคลเมนูทำง่ายเฮงปังรับตรุษจีนวัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า
เม วัด
แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทราย น้ำเปล่า กะทิอบควันเทียนผสมทุกอย่างให้เข้ากันกรองลงบนกระทะ
คน
เปิดไฟอ่อนผัดไปเรื่อยๆจนแป้งไม่ติดกระทะแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้ลืมใส่ถุงมือเอ็มโกรฟนำแป้งมาผสมสีแล้วก็นวดให้เข้ากันดีแบบพักแป้งที่นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยฟิล์มยืดถนอมอาหารเอ็มช่วยกันแป้งแห้งกันฝุ่นละอองแล้วก็กันสิ่งสกปรกก่อนที่จะนำแป้งไปอัดลงพิมพ์ก็เตรียมแป้งนวลด้วยการนำแป้งข้าวเหนียวผัดด้วยไฟอ่อนจนแป้งสุกใช้แป้งปัดแป้งนวลลงบนพิมพ์ซิลิโคนแบบบางๆนั้นก็กดตัวแป้งอาลัวลงไปแน่นๆแบบนี้ได้เลยวิธีการทำให้แห้งจะอบด้วยไฟอ่อนหรือจะตากแดดก็ได้นะท้ายความเฮงความปังด้วยการปัดผงทองลงไปแบบนี้
อย่า นี้ แรป ก สุก จาก วิ ปิด
เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จอาลัวปลามงคลเฮงปังรับเทศกาลตรุษจีน จะจัดขึ้นโต๊ะไหว้บรรพบุรุษหรือจะแพ็คเป็นของฝากญาติผู้ใหญ่สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับอั่งเปาเต็มกระเป๋าแน่นอนตรุษจีนปีนี้ไหว้เจ้าแบบปลอดภัยต้องใช้ผลิตภัณฑ์จากเอ็มแรปเลย
สุข